สวัสดีครับ อีกมื้อหนึ่งที่มาเบิ่งปลาไนทองนะครับ เห็นบ่ครับนั่น นั่น นั่นแหละมันอยู่ส่ำนั่นล่ะ เห็นบ่ครับ มันก็บ่ขึ้นมาเลย นี่แนมลอดป่องนี่ไปเห็นบ่ครับ ใช้ลำนิ้วผมนี่ นี่เห็นบ่ มันอยู่ส่ำนั่นแหละครับ อุ้ย นี่ลึกเป็นศอกครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามารับชมคลิป มื้อนี้ผมของมา เฮาของมาผู้เดียว เอา ข้อยบ่ฟ้าวยิง คันเจ้าบ่ขึ้นมา ผิวน้ำคักๆ ข้อยบ่ยิงแท้ละมื้อนี้ มา มาครับ มาลุ้นว่าสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ บ่ขึ้นมาสวบน้ำก็ไคอยู่ ยังอยู่อยู่ครับ คือเก่า ผ่านไป 5 นาทีแล้ว ยังอยู่หม่องเก่า ส่ำเก่า ความสูงส่ำเก่า ทุกอย่างอยู่ซื่อเก่าเบิด ยิงบ่ได้ครับ ส่ำยิงบ่ถืกแน่นอน มันยังอยู่น้ำเลิกอยู่ ย้านลูกปืนเบิดแฮงก่อนครับ สิพอลางๆ เนาะครับเนาะ เป็นสีทองๆ เหลืองๆ แต่ว่าหางมันขึ้นสูงอยู่ หาง เห็นหางอยู่บ่ครับ มันเป็นขอนไม้ครับ สงสัยสิดูดกินตะไคร่น้ำครับ ผ่านไป 15 นาทีครับ ยังอยู่คือเก่าครับ เห็นแต่หางตีวาบวาบอยู่เทิงๆ พู้น เบิ่งจากคลิปลาบปลาสูดคลิปก่อนนี่ครับ ขนาดปลาสูดอยู่ผิวน้ำกว่านี้ ยังยิงเข้าซื่อๆ บ่สอดเนาะครับเนาะ ปลาตัวนี้แฮ่งตัวใหญ่ เกล็ดต้องแข็ง ยิงจั่งใดบ่เข้าแน่นอนครับนี่ โอ้ย มันสิติงแน่เด้อครับเด้อ มือผม เพราะว่าซูมนะครับ ว่างั้น สิจัก 5 เมตรนี่มั้งครับ จากนี้ อยู่คือเก่าลอยกินตะไคร่น้ำแบบสบายใจครับพี่น้อง คลิปนี้อาจจะเป็นแค่คลิปเบิ่งซื่อๆก็อาจเป็นไปได้ครับ เพราะบ่ฮู้ว่าสิได้ยิงมันบ่เด้อ มันบ่ขึ้นมาผมก็บ่ยิงแท้ละ เพราะเคยยิงมันหลายนัดแล้วครับ 25 นัดแล้วครับ 25 26 นัดแล้วครับ ปืนกดนี่ครับ ยิงอยู่ประมาณเลิกส่ำนี้แล้วมันบ่ถืกมันจักเทื่อ ยาวๆครับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิป ผู้ใดเข้ามาแล้วบ่กดติดตามช่องก็ฝากกดติดตามนำเด้อครับ พี่น้องครับ มันบ่อยู่แล้วครับ มันอยู่ประมาณ 15 16 นาทีนี่แหละ นี่ครับ คันมันอยู่เลิกส่ำหม่องขอนนี่ครับ เห็นบ่ ที่แนมเห็นอยู่นี่ มันยิงได้อยู่ครับ ถืกแน่นอน เห็นบ่ครับ พอลางๆอยู่ทางใน นี่อยู่ช่วงครับ แต่นี่มันอยู่เลิกกว่านี้ครับ เปอร์เซ็นต์ถืกเลยบ่มีที่ยิงมาหลายๆเทื่อนะครับ คันอยู่ส่ำขอนที่แนมเห็นนี่บ่ มันยิงถึงอยู่ครับ ถืกพร้อม ขอนอยู่ซื่อนี่ มันจะว่า เห็นบ่ครับ เหลี่ยมๆนี่ คันอยู่แถวนี่ส่ำนี่ ความเลิกส่ำนี่ มันยิงถืกมันอยู่ครับ ตอนนี้บางหันกับที่ยิงมา มันอยู่เลิกกว่านี้ ปลาไนตัวนี้มันเลยยิงบ่ค่อยถืกมันครับ แต่ก็หันก็เลิกเติบด้วยครับนั่น เกือบเคิ่งศอกเหมือนกัน จากหม่องแนมเห็นขอนนะครับ บางหันมันดูดขอนตัวนั้นแหละ แต่มันอยู่ช่วงใต้นะครับ ดูดกินตะไคร่น้ำ ไปแล้ว บ่เห็นแล้ว พุ้นละ โดดอีก โดดนี่ดอก ส่วนที่วนมาจะมันสิไปไสแล้วอย่างนี้ นี่ครับ คลิปนี้อาจจะเป็นแค่มาถ่ายคลิปปลาไนทอง ให้เบิ่งซื่อๆนะครับ อาจจะบ่ได้ยิงมันก็ได้ ถ้ามันบ่ขึ้นมาให้ใกล้ๆนะครับเนาะ ถ้ามันขึ้นมาส่ำขอนที่ว่านั่น สิยิงมันอยู่ครับม่วนนี่ ผู้เทียมมีแต่ยิงเลิกกว่าหั่น เบิ่งแล้วมันก็บ่ถืกครับ เฮ็ดเพราะมันตื่นซื่อๆ ยิงมันดูหลาย แต่ว่าบางหันผมถ่ายแต่คลิปซื่อๆครับ ที่แรกๆ ครับพี่น้องครับ หลังจากที่มันลงไปช่วงนั้นก็บ่เห็นมาอีกเลยครับ ที่ลงไปจากนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องนำครับ คลิปนี้ก็สิเอาลงครับ บ่ได้ยิงบ่มีแต้มดอก แต่ว่าให้เห็นปลาว่ามันอยู่หม่องใดเนาะครับเนาะ สำหรับปลาไนทองมื้อนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับ บ่ออกมาอีกแล้วครับบัดนี้ เพราะว่าจะลงกรุงเทพฯแล้วครับพี่น้อง คือสิบ่ได้ล่าแล้วละบัดนี้ ปลาไนทองหม่องนี้ อีก 5-6 มื้อผมก็ลงกรุงเทพฯแล้วครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมคลิป ที่เข้ามาติดตามช่อง สวัสดีครับ